กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตอภิปรายให้ความเห็น รายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องการสรรหาผู้สมัคร รับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในกระบวนการเลือกตั้งขั้นต้นหรือที่ ใช้เป็นภาษาอังกฤษว่า Primary Vote ซึ่ง ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 และกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ก็ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งนะครับ เพราะการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น เป็นพื้นฐานที่สำคัญของระบบการปกครองประชาธิปไตย ถ้าการเลือกตั้งสสนะฮะขออนุญาตเรียกสั้นๆได้คนดีคนมีความสามารถ มีการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่มีธุรกิจการเมือง ไม่ใช้เงินซื้อสิทธิ์ ขายเสียงกันมากนัก ระบบการปกครองหรือรัฐบาลที่จะจัดตั้งขึ้นหลังจากนั้น ก็จะเป็นรัฐบาลที่ สามารถนำพาประเทศ ไปในทิศทางที่ถูกต้องชอบธรรม ไม่ต้องคิดถอนทุน ไม่ต้องคิดหาเงินไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อๆไป ผมเข้าใจว่าการเลือกตั้ง ขั้นต้นหรือที่เรียกว่า Primary Vote เนี่ย เป็นความมุ่งหวัง อันหนึ่งที่ต้องการจะขจัด กระบวนการเลือกตั้ง ที่เรียกว่าธุรกิจการเมือง จึงได้เกิด การบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญปี 60 ในทำนองที่ว่า ประชาชนหรือสมาชิกพรรคนั้นควรที่จะมีสิทธิ์มีเสียง ในการที่จะสรรหาสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร ของพรรคเขาเพื่อส่งเข้าแข่งขัน แล้วก็เป็นที่มาของการยกร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ที่กำหนดให้มีการเลือกตั้งแบบ Primary Vote แต่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ในการเลือกตั้ง ทั่วไปครั้งแรก ก็ด้วยเหตุผลที่ท่าน ขออนุญาตเอ่ยนามท่านกิติท่านสุกิติได้กรุณากล่าวแล้วกับท่าน ประธานได้กล่าวแล้วว่าเป็นเพราะ ความยังไม่พร้อมของพรรคการเมือง หัวหน้าคสช.จึงได้ ออกประกาศยกเว้น การใช้บังคับตาม ระเบียบนี้ไป ผมคงมีประเด็นคำถามสั้นๆ 2-3 คำถามฝากกรรมาธิการ ประเด็นแรก พรรคการเมืองของเราตอนนี้มีประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดล่าสุด 80-90 พรรคนะครับ พรรคเล็กพรรคน้อยเยอะ พรรคหลักๆพรรคใหญ่ๆที่เรียกว่าเป็นสถาบันจริงๆแทบจะนับได้ มีไม่กี่พรรค จึงอยากจะเรียนถามว่าข้อมูล ของพรรคการเมืองเหล่านี้เนี่ยที่มีสมาชิกพรรคที่มี สำนักงานสาขาพรรคอยู่ในพื้นที่ต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย มีการครบทุกพรรค เพียงพอ ถ้าเกิดวันนี้ยุบสภาหรือพรุ่งนี้ยุบสภาแล้วให้มีการเลือกตั้งเนี่ย พรรคต่างๆเหล่านั้นจะสามารถดำเนินการ จัดการเลือกตั้งขั้นต้นหรือที่เรียกว่า primary vote ได้ทันไหม เพราะปกติการจัดทำ primary vote เนี่ยต้องใช้เวลา อย่างในสหรัฐอเมริกาเขารู้เขาจะเลือกสสเมื่อไหร่สวเมื่อไหร่ เขารู้ล่วงหน้าเป็นปี อีก3 ปีครึ่งจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี เดี๋ยวปีหน้าเขาก็เริ่ม primary vote แล้ว เมื่อการทำ primary แล้วก็ทำไปตามรัฐต่างๆไม่พร้อมกัน ของเราเนี่ยเลือกตั้งถ้าเป็นหลังจากการเลือกตั้ง ที่ยุบสภาแล้วก็กำหนดไว้ประมาณไม่เกิน90 วัน การทำ primary vote จริงๆเนี่ย จะดำเนินการได้ทันขนาดไหน เพราะไม่ใช่ว่าเรียกกรรมการมาโหวตเฉยๆ มันต้องมีการแสดงตนมันต้องมีการออกไป หาเสียงกับคนในหมู่บ้านในตำบลในเมืองเสียก่อนด้วย ว่าเขา ทำไมถึงสนใจที่สมัครเป็น ผู้สมัครของพรรคนั้นพรรคนี้ อย่างที่ท่านเห็นว่าปัญหาข้อหนึ่งที่ท่านกำหนดท่านเขียนไว้ในเอกสารนี้ก็คือ คนที่จะมาเลือกผู้สมัครเนี่ยไม่รู้จักผู้สมัคร นั่นเป็นปัญหาที่สำคัญ ก็เลยอยากจะเรียนถามว่าพรรคต่างๆเนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยเหตุผลที่มีพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยซึ่งท่านก็ต้องไปศึกษาต่อ เราไม่เคยมีพรรคการเมืองลงสมัคร ครั้งที่แล้วประมาณ 40-50 พรรค เพราะทุกคนหวัง จะได้คะแนนจาก ปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ เอามารวมๆกันจังหวัดละสัก 2-3 พันคนก็ได้มา 6-7 หมื่นคนได้สส1 คน 2 คน ก็ด้วย บัตรใบเดียวเนี่ยแหละครับ ไม่ทราบจะแก้เป็นบัตร2 ใบเมื่อไหร่ก็ได้ข่าวว่ารัฐธรรมนูญกำลังจะฉบับแก้ไขกำลังจะเข้าสภาแล้ว ในเดือนนี้เราควรจะได้พิจารณาเพื่อลดเพื่อเพิ่มบัตรเป็น2 ใบ เลือกพรรคเลือกคนตามที่เราชอบ ไม่ใช่เลือกคนแล้วต้องถูกบังคับให้เลือกพรรคด้วยนะ ก็ได้เป็นต้นเหตุสำคัญทำให้เกิดพรรคเล็กพรรคน้อย แล้วจะมาก็จะเกิดปัญหากับ primary vote นี่ กับคำถามที่สองคือ การเลือกตั้งสส ที่เกิดขึ้นในระยะหลังเนี่ยที่เป็นการเลือกตั้ง ทดแทนผู้ที่ ถึงแก่กรรมผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ผู้ที่ต่างๆเนี่ยอยากทราบว่าต้องใช้ primary vote ไหมนะฮะในการเลือกตั้งสส เพื่อทดแทนผู้ที่ขาดจาก สถานะความเป็นสสเนี่ย ครับก็คงจะฝากไว้นะฮะเรื่องนี้ถ้าพูดกันก็คงจะพูดได้อีกเยอะ ก็ขอบคุณทางกรรมาธิการที่ได้ไปศึกษา primary vote จากหลายสิบประเทศนะฮะ จากหลายพรรคการเมือง จากหลายจังหวัดลงพื้นที่ เพราะว่าตอนที่ยกร่าง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย primary vote นี้ก็เป็น สิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากว่า มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมมันจะได้จริงไหม อิทธิพลของหัวหน้าพรรคก็ยังจะส่งลงไป ถึง หัวหน้าหรือตัวแทนพรรคต่างๆได้ไหม ครับขอบพระคุณครับ